สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้ Muuyehn Studio มาเที่ยวบ้านของน้องกี้นะครับที่อยู่ข้างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสวนข้างบ้านตอนนี้ผมว่าเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจครับเพราะว่า
<chuckles>
พื้นที่ตรงนี้ไม่พองานนะครับน้องกี้ครับ
123 ตารางวา
รวมตัวบ้านเนี่ยเหรอคะ
รวมตัวบ้านซึ่ง
ใช่
<chuckles>
ตรงนี้ไม่ถึงอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ถึงงานยังไงก็ไม่ถึง
นี่
แต่ว่าเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ทุกท่านจะร้องว้าว ยืนยันครับเพราะว่า
<chuckles>
อะไรนะมันเต็มไปหมดอ่ะแล้วมันก็หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็
เดี๋ยวขอซูม
เอาเลยคุณติ๊กเอาให้เต็มที่นี่นะผมว่าเป็นออบอริตุมเนาะหรือเป็นสวนพฤกษศาสตร์
<chuckles> อืมค่ะ
สบายๆเลย เพราะมีต้นไม้หลากหลายชนิดมากๆเอาอยู่ข้างหน้านี่
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ใช่รวยทรัพย์ธรรมดานะครับมันเป็นรวยทรัพย์มากๆนะครับเพราะ
<chuckles> รวยรวย
<laughs> ด้วย
<chuckles>
เนี่ยแล้วก็ดูน้องกี้ใช้ กระถางใหญ่เนาะ
ใช่
วัสดุเป็นอะไรครับน้องกี้ครับ
ก็มี ดินที่หมักจาก ผักตบชวา
โอ้
อืม
แล้วก็มีมะพร้าวสับแล้วก็มีกรวด
กรวดเล็กๆ
ใช่ค่ะเป็นกรวดแบบว่าเป็นแท่นไอหินภูเขาไฟ
อืม
จะใช้อะไรก็ได้
เป็นดินที่ใช้ปลูกบอนไซอะที่ทำบอนไซ
พอน้องกี้เขาชอบบอนไซด้วย
อ๋อ เดี๋ยวขอซูมดูดินก่อน
นี่คือสูตรของน้องกี้ใช้
ค่ะ
จะเป็นเหมือนกันหมดทุกอัน
แล้ว แล้วมีปุ๋ยคอกอะไรไหมครับ
อ๋อ
ปุ๋ยคอกมีรองข้างล่างแล้วก็ ปุ๋ยละลายช้าอยู่
ใส่ลงไปนี่เป็นสูตรของน้องกี้นะนี่คุณติ๊ก
ครับผม
รวยทรัพย์2ต้น
ค่ะ
ดูเบียใช่ไหม
ใช่มอนสเตอร่าดูเบีย
นี่ครับ
ร่างแรกเป็นจูวีไนล์ ร่างแรกค่ะ
ที่คุณติ๊กบอกว่าเป็นมอนสเตอร่าและเป็นจูเวไนเนี่ยคือหมายความว่าเขายังไม่โตเต็มที่นะลักษณะของมอนสเตอร่าจะต้องใบ
แฉก
อ่อนกับใบที่โตเต็มที่จะแตกต่างกันนะครับเป็นลักษณะพิเศษของมอนสเตอร่าเลย
อ๋อไม่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
ที่จำเป็นต้องแยกออกสกุลออกมาเนาะ
ค่ะอันนี้ก็มอนสเตอร่า
แล้วก็นี่เป็นฟิโลก้านส้ม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็น
มอนอีกตัวหนึ่งเป็นภูฉลุอันนี้เอ็ก
มอนคือมอนอะไร
อะคุณ
คูมินาต้า
ใช่
เป็นภูฉลุอีกตัวหนึ่งนะคะ
นี่เต็มไปหมดเลยดูดิ
ค่ะ
นี่ให้น้องกี้แนะนำเอาเอง
ตัวสุดท้ายคืออะไรนะคะไอเป็นเล็กเชลีเหรอ
ก็เล็กโซเลน่าค่ะ
เล็กเชเลียนาค่ะ
ครับ
อันนี้
อีพี
อีพีเหลือง
เยลโล่เฟม
ครับ
ปีที่แล้วใบละ5,000
ผมให้คุณติ๊กเป็นคนแนะนำดีกว่านี่ตรงนี้ครับ
<chuckles>
เป็นหลายท่านที่ ยังไม่เคยครอบครองแก้วหน้าม้าโบราณนะเขาจะใหญ่แบบนี้ แล้วก็น้องกี้เอามาดูแลจัดทรงนะเขาละเอียดละออนะครับเนี่ยมีเสาปักค้ำ แล้วก็มี cable tie นะครับ มัดอยู่เนี่ยดูสิ ละเอียดละออมากๆจัดทรงได้สวยมากๆเลย และข้างหลังนี่มี Pink Princess
Pink Princess
นี่
มันไหม้
แสดงว่าไปเคยโดนแดดมา
<laughs> มันช่วงหนึ่งมันแดดมันจะ
แดดล้วง
ลงนี่ก็ใบไหม้เพิ่งหายไปใบหนึ่ง
อืม
อ๋อนี่ไงมันมีทิศทางของแดด
อ๋อนี่ไงที่
ใช่
นี่รอย
มาทางนี้
นี่รอยตัดออก
ใช่
ใบเขาไหม้แบบว่าหนูก็แบบเฟล
ครับ
อืม
ดีไม่เป็นไรนี่ให้แฟนๆมือเย็นดูว่าถ้าใบที่เขาโดนแดดเยอะๆเนี่ยอาการเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเริ่มแรกนี่จะเป็นก้านแดดแบบนี้ และสักพักหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ไหม้แบบนี้เลยนะครับ
มรกตแดงหนูก็เป็น
เหรอ
มรกตแดงอยู่หน้าบ้าน
นี่นะครับมีคน ทักทายมาด้วยอโยเดียนะครับแล้วไม่ยิ้มยิ้มมาลักๆมานะครับผมขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็มีมรกต ดำกุมารดำ เรียกทรัพย์ นี่ตัวนี้นะครับ
นี่อะไร
เนี่ยค่ะ
จ้ะ
ครับ อะไรสักอย่าง
ใบพายฟิโลใบพายป่า
อืม
จะมีใบพายทำตัวเมืองนอกก็จะเป็น
ครับอยู่ข้างนอก
อันมีสองต้นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เขาแถมมาต้นแถม
<laughs> ทำไมต้นแถม
ต้นแถมใหญ่โต
ซื้อต้นไหน
ซื้อต้นนี้100อันนั้นเขาแถมแ
คุณติ๊ก
<laughs> 100
ล้วก็กระแต100
เข้าไปยืน
เทียบ
ข้างๆมอนสเตอร่าเดลิซิโอซ่าหน่อยสิ
อะไรจะ
โอ้นี่
อะไรจะใหญ่เท่าหน้าฉันเป็นไม่มี
<laughs> นี่แต่ว่าใหญ่จริงๆครับ
ปีเดียวใช่ไหมคะต้นนี้
2 ปีครึ่งค่ะ
อ๋อ 2 ปีแต่ว่า
ครับ
กระถางใหญ่
โอ้เลี้ยงดีเลี้ยงดีดูสิ
ใบนี้1ยาว1
ใช่ค่ะ
เมตรกว้าง80 เซน
โอ้โหนี่น้องกี้วัดให้ดูแล้ว
เอาเลย ถ้าสมมติ ถ้าจัดดอกไม้นี่ใบเดียวจบเลยนะจัดสถานที่
ครับ แต่มาตัดนี่โกรธกันนะ
<laughs> มีคนที่ทำขายอยู่ทางนครปฐมทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ตอนแรกจะตัดยอดเพราะว่าใบเขา
ครับ
อืม
ไหม้
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็เลยแทงใบด้านหลังออกมาให้
ค่ะ
นี่
พอแทงปุ๊บก็เลย
ครับ
ใบหลังก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ
ไม่ตัดเลย
ค่ะ ก็สวยทุกต้นเนาะ
ก็เลยได้สวยงามแบบนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่เข้าไปนะครับระบบรากเดินแข็งแรงมากๆครับ โอ้โห
จาก 2 ใบ
น่าจะเสริม
แต่อยากให้ท่านดูกระถางนะ
ใหญ่มาก
ก็ต้องใหญ่ด้วยนะถึงจะได้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ
สงสัยต้องเสริมเสาสองเสาแล้วมั้งเนาะใช่ไหมคะให้เขา
ใช่ค่ะหนูว่าจะเอามาย้ายมาไว้ตรงกลางให้เขาแบบ
เกาะ
ครับ
ว่าเด่นคุม
ค่ะ
กะจะทำโรงเรือนให้มันดีกว่านี้ด้วย
ค่ะ
เยี่ยม
เพราะอันนี้ก็จะ
อันนี้โชว์ไปหรือยัง
โชว์ไปแล้วยังไม่ได้โชว์ครับแต่โชว์ต้นเมื่อกี้อื่นอันนี้เป็นฟิโลเดนดอนเม็กซิคานัมเหมือนกันฟิโลคูเดนดอนหูม้า
หูม้า อืม
แต่อยู่ในมือน้องกี้มันใหญ่โตมาก คือโดยปกติเราจะเจอแค่ไซส์นี้ครับแต่นี่ดูของน้องกี้เลี้ยงครับ
จากไม้แปลก
โอ้โหดูครับใหญ่บึ้มครับ
ใหญ่บึ้มเลย จ้ะ
ใบใหม่
ดินจากการหมักผักตบชวาครับนี่
มีขายเหรอคะแถวนี้หรือว่า
มีอยู่ที่บ้านกุดกว้างค่ะ
อ๋อที่กุดกว้าง
สวนกุดกว้าง
มีร้านเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีใครซื้อเขาบอกว่ามันเป็นดินเหนียว
อ๋อ
อ๋อ
หนูเอามาฉีกมาเยะ
กุดกว้างเป็นตลาดต้นไม้ท้องถิ่นที่ขอนแก่นนะคะ
ครับ
มาปรุงใหม่
ทางเข้า
อืม ข้างหลังมีออมมีอะไรบ้างครับน้องกี้ครับ
อันนี้จะเป็น
โอ้ยตรงนี้ไม้ในร่ม
อันนี้ไทรใบแก้ว
อืม
อันนี้ไทรด่าง
ครับ นี่แล้วตรงนั้นเป็นแก้ว
อันนี้แก้วแคระ
อ่า
อันนี้โมกป่าโมกราชินี
ครับ ตรงนี้นะโมราชินีนี้
เป็นบอนเป็นงานบอนไซเนาะตรงนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องกี้เขาจะสนุกกับงานบอนไซเยอะเลยค่ะ
นี่
อัน
ที่เรา
ใช่
นี้
เดินผ่านมาผลงานเยอะ
มะนาวเทศ
อืม
ลูกเขากินได้นะ
เหมือนมะนาวนิ้วป่ะคะคุ้นชิน
มะนาวเทศนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ น่าเชื่อถือ
เนี่ยพี่
ขึ้นต้นด้วยนะโมหรือเปล่า
ขอเลย
ลูกเขาจะรสชาติคล้ายๆมะนาวดอง
อ๋อ ต้องให้สุกกว่านี้หรือว่ากินแล้ว
อันนี้ก็ลองชิมได้มันจะเป็น
อ่า
ลองเทสพี่มือเย็น
ออกซ่า
ซ่าซ่า
ๆลูกสุกเขาหมดแล้วมันจะออก
พี่มือเย็น บอนไซ
เหมือนมะนาวดอง
อืม ใช่ใช่ใช่ซ่าซ่า
เหรอ จะขอชิมก็ไม่ได้แล้วเนาะมันกินไปแล้ว
มันซ่ามัน
มันไม่ทันนกเขาจะกิน
มันมีรสแปร่งๆมีรสแปร่งๆอืมหอมหอม
หอมแต่หอมกลิ่นมะนาว เราได้กิน
อืม
ลูกสุกไว้ใช่
ครับ ดีครับ แต่ถ้าเป็นลูกของผมที่ผมกินอยู่ ไม่กินดีกว่าครับ
อันนี้จะเป็นตระกูลไทร
อ๋อแล้วลูกนี้เราจะกินดีไหม
<laughs>
อันนี้ก็ไทรค่ะ
อ่าใส่เลกูล่า
ไทรใบด่าง
อ่า
อันนี้อโศก
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะทำบอนไซด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
งานที่ผ่านมาค่ะ
มีต้น
ทำไมน้องกี้ถึงชอบบอนไซอะครับ
มันหนูว่ามันเป็นอะไรที่มัน ทำได้ยาวๆใช้เวลายาวๆเพราะหนูเป็นคนขี้เบื่อ
อืม อืม
อย่างต้นไม้พวกไม้ใบอย่างเงี้ย
ครับ
พอมันเต็มฟอร์มทุกอย่างเต็มฟอร์มแล้วแบบคนมีแต่คนชมว่าสวยขายได้แล้วปุ๊บอ่ะมันเหมือนแบบ
อืมอืมอืม
หมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
มันสุดเพดานของหนูแล้วแบบ
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรต่อหนูก็ปล่อย
อืม
แต่ ถ้าบอนไซมันยังได้พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บอนไซ
ใช่
เขาใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วจริงนะบนสันหลังกำแพง
ใช่ ดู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 โอ้โห
หลังกำแพงก็เป็น
นี่มัน
ชวนชม
ไม่หมดนะครับ ดูต้นไม้เยอะแยะไปหมดท่านที่
Yellow Flame หรือว่าอะไรหรือว่าปู
อ่า
ผู้ด่างธรรมดา
ด่างธร รมดาแต่ด่างเหลือง
นี่อยากให้มาดูตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่หมด อันนี้เป็นกวักพระพรหมป่านะครับ อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าใช่ไหมครับน้องกี้ครับ
ใช่
เชิญครับเชิญครับ
แล้วก็ออมชมพู เนาะ
บานเต็มกระถางเลย
ใช่ เห็นน้องกี้บอกว่าได้ขายบอลไอออมชมพู
ค่ะ
เป็นได้เป็นหมื่น
เยอะเหมือนกัน
จากต้นเดียวใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะจากกิ่ง
จากซื้อมา
นี่อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้ครับ
แค่นี้
สวยงามไหมครับสวยงามไหมครับ
อันนี้กลุ่มฟิโลที่เป็นไม้ใบสวยงาม
ครับ นี่สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
รอยมีแต่รอยเล็บตัวเองนะ
โอ้ ครับผมนี่ก็ท่าน บอกว่ากำลังชมสวนชมพูและเห็นเราออนไลน์มานะคุณแอนนี่นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คุณแอนนี่ทั้งสองแอนนี่เลยนะครับผม นี่ อันนี้คืออะไรคุณติ๊ก
ซันโตโซมาหรือเปล่าคะ
อันนี้
อันนี้เป็นนี่ไงเป็นต
สแปนดิช
ระกูลฟิโลนะคะ
ฟิโล
ครับ
กลุ่มตอนนี้ที่เราบ้าๆกันน่ะ ก็จะมีพัตตาซานัม
ใช่
อันนี้แมคโดเวลนะคะ
อันนี้แมคโดเวลนะ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นส่วนใหญ่มันจะมาจากตัวนี้จาก
คือ
กอริออซัมอันนี้ก้านน้องกี้ตะกี้บอกก้านแบนนะคะ
ก้านแบน
ครับ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก้านแบน
เป็นใบใหญ่ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัตตสนัมนี่ใบเท่าตาลปัตรเลย
ค่ะ อันนี้เป็นแมคโนเวลเนาะ
ครับ ตัวนี้คือแมคโดเวลนะ ตัวนี้นะ
ค่ะ
แมคโดเวล
คล้ายกันแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่าพัตตาสนัมที่อยู่บ้านไร่เนาะที่อยู่คุณ
ครับ นี่
บ้านคุณเวนก็มี
ถ้าทุกท่านกำลังดูหน้าจออยู่นะครับ เขาจะถึงแม้จะเป็นสีเขียวนะแต่คุณติ๊ก
ค่ะ
จะเป็นสีเขียวที่มีเหลือบๆสวยงามมากๆ
ค่ะเส้นใบมันจะชัดเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็อันนี้สเปนดิตก็คือกลุ่มนี้ค่ะ
นี่
กลุ่มไม้ที่น่าสะสมเหมือนกันที่เป็น
ใช่เนี่ย
ใบ
ไม้ใบ
เขา
กำมะหยี่
จะเป็นกำมะหยี่ถ้าท่านจับดูนะครับ
ค่ะ
เนี่ยจะมี
ค่ะ
ใบใหม่เขาจะสวย
ใช่เนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็
จะมีขนอ่อนๆ
มันออกเสียงว่าอะไรไม่รู้อ่านว่ากีแกสกีกัส
กีกัส
G I G A S นะคะอันนี้
บางคนก็กีแกรสบางคนก็กีกัส
นี่ไงน้องกี้เมื่อกี้ผมเจอต้นนี้มันคืออะไร
ค่ะ
ก้ามกุ้งค่ะ
ไม่ใช่ดากอนไหมใช่ดา
ดากอนตัวนี้ดากอน
ฟิโลดากอนไหม
หนูเอฟมาตอน2012
อ๋อนานแล้ว
<laughs> อันนี้ ไอพี่โลงไอดาบเงินโอ้ต้นเบลเลอร์เลยของบ้านเราต้น
ดาบเงิน
นี่
เล็กนิดเดียว
หนูมาได้มาแค่3 ใบ
คือโดนระดับเงินนะครับ
เมื่อช่วงต้นปี
นี่ โอ้โห มีเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ข้างในก็จะเป็น
นู่น
อะไรนะซานาดูไซส์บอกว่าไซส์กลางแต่ใบยาวเป็นเมตรเลยค่ะ
ใหญ่มาก
<laughs> เราไปดูข้างนอกกันต่อ ตรงนี้ แล้วก็มีเนี่ยซ่อนๆตัวบีโกเนียด้วยนะ
แอบ นี่
มี
บี
มีคนเนี่ย
เยอะแยะ
โกเนียใบสลับ
อยู่ข้างบ้านนี่เทียบเป็นโรเลยเป็นแถวเลย
ใช่
แม่เหมามาเป็นเข่งเลย
อันนี้เป็นสน
สนอันนั้นสนเลื้อยค่ะ
อันนี้จะเหมาะมากๆสำหรับการทำ
แต่เขาจะใบเขาจะมีหนาม
บอนไซ
ถ้า
อ๋อ
จับอย่างเงี้ยใบเขาจะแข็ง
ครับ แต่น้องกี้ก็ดัดเขาน่าดูเหมือนกันนะ
ก็มือพังไป
<laughs>
ใบมือหนูเยินหมดเลยอ่ะ
หลายตัวที่เป็นไม้
นี่เขาเลี้ยงทุกอย่างอะนะเนี่ย น้ำบัวเบอร์ก็มีหมดนะครับ
บัวนี้หนูชำลูกเล็กๆเอาแต่ออกดอกดีกว่าต้น
อ๋อ
ไม่
แม่
ฮะ
จุดแข็งของเขา
คือ
แม่เป็นคนเอฟ
อ๋อลูกเป็นคนดูแล <laughs> โอ้นี่คุณติ๊ก
<laughs> คุณแม่น่ารักมากไหน
ไป เราไปดูข้างๆ คุณติ๊กนำหน่อยนำไปดูต้น
ไป
อะไรนะ บีโกเนีย
ทุกอย่างเลยอันนี้อาร์ติเลนเซียบีโกเนีย
ครับ
ค่ะอันนี้พอขึ้นเสาแล้ว
สวยนะ
ถ้าจะหาเงินก็ไม่ยากนะคะแต่ว่าต้องสับเลยได้
สับเลย
อันนี้ตอนแรกจะถอนทิ้งพอเห็นเขาขายกระถางละ300หนูรีบมาทำ
เยอะแยะแต่ว่านี่กว่ามันจะขึ้น <laughs>
<laughs>
มันไม่ยากเลยไม่ยาก
อันนี้มันคือ
ออมนาคโบราณ ตัวโบราณ
นี่
ตัวโบราณ
แต่แล้วเขาเริ่มกล
ค่ะ
ครับ
เลี้ยงออมมันก็จะสนุกตรงที่บอกว่าใบมันจะไม่ซ้ำกันสัก
ายสีไปเรื่อยๆ
ครับ
ใบนะคะ
คุณเชือกถักถามว่ามีสมุนไพรไหมครับ
มีค่ะ
อันนี้มีนะ
<laughs> ไม่ถามเลยนะว่าตัวไหน
เดี๋ยวเรา นี่คุณกี้น้องกี้ถ้าแบบมีคนที่เขาแบบอยากจะแบ่งต้นไม้จากเราบ้างครับพอจะบอกเบอร์โทรได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์โทรอะไรดีครับ
094
094
282
282
6543
6543 ครับนี่แล้วผมจะ dolly ท่านที่อยากจะได้บีโกเนียนะครับรีบโทรหาน้องกี้เลยนะครับ เนี่ยมีอยู่ประมาณเยอะเลยแหละครับ
ประมาณนึงแต่ว่าพอ
มีอยู่
นี่
มีจะปริมาณอยู่
8 9 ต้น
นะครับเอฟวันนี้ได้โอ้โหตัวนี้งามจังเลย
นี่ เหมือนที่เราไปเจอที่บ้านคุณประเดิมชัยเลยนี่
นี่เห็นไหมครับเนี่ยเยอะ โอ้โหสุดยอด
นี่เฟิร์นแม่ลูกดก
นี่ โอ
ว้าย้ เฟิร์นแม่ลูกดก
ตามจริงเขาบอกว่าเป็นเฟิร์นพลาสติก
เออ ครับ
อ๋อ
แต่คราวนี้พอไปดูชื่อเขาบอกว่าเขาชื่อแม่ลูกดก เนี่ยพวกนี้จะเป็นจัดอยู่ในพวก
สมชื่อจริงๆนะ
ตระกูลเฟิร์นใบพลาสติก
อ๋อ
ใบเขาจะเหมือนพลาสติก
เหมือนพลาสติกค่ะ
ทำยังไงให้เหมือนพลาสติก
เดี๋ยวนะ
เรียน
อ่ะ
ไปดู
จนเหมือนของ
ไปดูข้างในกันดีกว่าคุณติ๊ก
มุดเข้ามา
นี่เฟิร์นขากระต่าย โอ้ยผมลืมมาให้คุณติ๊ก ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่ที่ไหนอยู่ที่อุบลเหรอ
อันนี้จะเป็นตัวผู้
ครับ
อ๋อมีตัวผู้มีตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
ไม่แยกมันแยกตรงไหน
เขาบอกว่าที่ร้านเขาบอกว่าตัวผู้เขาจะแบบไม่ค่อยมีขนตรงขาเขาจะเรียบๆอะไรของเขาไม่รู้
มัน
ครับ
เออ
สวัสดีคุณนงนุชด้วยนะครับแต่ดูลักษณะใบไม่เหมือนกัน
ตรงนี้
คุณนงนุชวันก่อนที่สวนที่ครูแจ่มคุณนงนุชน่าจะได้ไปหลาย
ครับ ครับ ได้ไปหลายต้น
ใช่ไหมคะ
เนี่ยครับเฟิร์นขากระต่ายครับทุกท่านแล้วก็ตัดชำได้เลยนะครับครูแจ่มนภาบอกว่าตัดชำได้เลย
อันนี้นาคราชก็ตระกูลเดียว
นี่
อ๋อเฟิร์นนาคราชแต่เฟิร์นหนัง
โอ้โหนี่ก็มีเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเฟิร์นหนัง
ผักกระโดนก็มี
กัญชาด่างมีไหมครับ
เป็นชาด่าง
<laughs> นี่อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าป่ะ
มี ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือ
รวยไม่เลิกเลยครับหรือว่าอะไร
อัน
อ๋อเหรอ
สักอย่าง
นี้เลือกรวยไม่เลิก
มันมีตระกูลรวยอ่ะ
รวยไม่เลิกกับรวยไม่เลิกโอ้นี่ไงดาโอ้ที่คุณว่า
ใช่
ย่านดาโอย่าน
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
แต่ก่อนไม่ค่ะอันนี้หนูว่า ทำไว้
ไม่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับทุกท่านถ้าใครดู
ขายละ
มันมีไม่เยอะ
เฟิร์
เออ
น
หนูจะทำหนูไม่ได้ขายเลยพี่ติ๊กตอนแรกอะกะว่า
ปกติขายเท่าไหร่ ไม่ขายพี่เอาฟรีนะได้ยินไหม
เอาอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะตั้งใจจะเอาไว้ให้พี่สองคนด้วย
นี่อย่างนี้สำหรับโควต้าผมนะครับทุกท่านที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับน้องกี้มีย่านดาโอะ อยู่
สองต้น
2ต้น
ต้นสอง
นี่ครับน้องกี้จะให้ผม1ต้นแต่ผมขออนุญาตน้องกี้อย่างนี้ได้ไหม ขอว่าถ้าพี่รับไปแล้วพี่ขออนุญาตส่งให้แฟนมือเย็น
ยินดี
ที่คนที่เขามาร่วมชมตอนนี้นะ
ร่วมชมตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าท่านมีคอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะแล้วผมจะไปจับฉลากแล้วผมจะไลฟ์ว่าผมจับฉลากได้ชื่อใคร
แรนดอม
แรนดอมนะครับให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์มาเลยครับว่าย่านดาโอะหรือใบไม้สีทองเนาะนะครับและถ้าท่านช่วยแชร์ตอนนี้ก็จะขอบคุณมากเลยจะได้ช่วยน้องกี้ขายของด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ1 ปีแล้วที่เอาลงกัน
ค่ะ
ไม่รู้แหละว่าผมได้ต้นนี้หรือต้นนี้สุดแล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวก็
แต่โควต้าผมที่น้องกี้จะให้ผมจะเอามาแจกแฟนๆมือเย็นนะครับ
แฟนมือเย็น ที่ร่วมชมไลฟ์ตอนนี้
ใช่ให้ท่านพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะมันจะได้อยู่ในหน้าจอนะครับแล้วผมจะขออนุญาตจับฉลากไลฟ์สดแล้วก็ ส่งไปให้ทุกท่านนะนี่นะย่านดาโอนะครับใครอยากได้นะครับใบไม้สีทองน้องกี้ชำไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ต้นแข็งแรงแน่นอนนี่นะครับ
1 ปี
แต่โควต้าคุณติ๊กไม่ให้
ครับ คุณติ๊กจะไปปลูกไว้ที่บ้านไร่นะครับ
เอาไว้ชื่นชมต่อนะ
แต่ผมขอน้องกี้ตรงนี้เลยว่าถ้าผมได้ไปแล้วน้องกี้น่ารักมากคือเอาไว้ให้เราเนาะแล้วผมจะเอาไว้จับแจกแฟนๆมือเย็นนะครับทุกท่านพิมพ์ไลฟ์มาเลยนะครับทุกท่านพิมพ์มาเลยแล้วผมจะไปจับฉลากเอานะครับ มีพลูบราซิลมีพลูบราซิลมีเดลีใบมันตรงนี้คืออะไรครับน้องกี้
พญาจงอาง
พญาจงอาง
แต่เขาเขียวจนเป็นพญางูเขียวไปแล้ว
<laughs> นี่เพิ่งทำมือเย็นเพิ่งทำตอนนี้ไปถุงเงินถุงทองเป็นซันโตโซมาอย่างหนึ่งน้องกี้เลี้ยงล่มรำไร
เขากำลังได้
นี่ได้หน่อใหม่
มีน้อง
นี่ต้นสูงด้วยนะอันนี้ประมาณเมตร 10เมตร 20สบายสบายเลย นี่โอ้โห
นี่กวัก
ครับ
ใบโพ
ใช่
กวัก ไม่ด่างนะคะตอนนี้ไม้ด่างกำลังมาแรง
ครับ ใหญ่มากเลยครับผม
ใหญ่มากค่ะใหญ่ทุกต้น
นี่
ใหญ่ทุกต้นจริงๆค่ะ
ครับ
อันนี้สบายนาง
สบายนางอันนี้เขาเรียกทับปุดหางปลานี่เพราะว่ามันมี
นี่ พับปุด
ทับปุดที่เป็นอำเภอของระนองอ่ะ ทับปุดหางปลานะ
นี่ต้นแม่เขา
อืม
แล้วนอกนั้นก็แยกมาเองทั้งหมด
โอ้
เพราะปกติสบายนางมันจะไม่มีแฉกตรงนี้เนาะแต่อันนี้เป็นหางปลา
ใหญ่โต ครับ อันนี้เป็นทับปุดหางปลา
เป็น special
อันนี้เฟิร์นใบองุ่น
นะครับ โอ้โหดู
อ๋อวันก่อนเห็นมีคนขายอยู่ราคาได้เหมือนกันนะ
แล้วมันมีเป็นพันใบหัวใจด้วยนะ
มันหายากมากเลยอะค่ะ
อันนี้ฉลุอะไรไม่ใช่ที่
มันมีพันใบหัวใจได้
อันนี้
พี่ตามหาเหรอ
ไม่ค่ะเด็ดตัวนี้ด้านหลังนะคะผู้ฉีดธรรมดา
ทุกท่านที่พิมพ์มาเลยนะครับย่านดาโอหรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับส่งมาเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้ตัวเป็น
เดี๋ยวผมจะจับฉลากเอานะครับ
ใบพายที่เป็น
ที่ป่า
ที่ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ตัวไอ้ที่ว่าเป็นใบเล็กๆ
คนละพันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออีพี่ใบพายที่เป็นด่างใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าด่างมันจะแพงเนาะแต่อันนี้เป็นเขียว
ใช่ค่ะแต่ ใช่
ต้นนี้มีลูกด้วยคือม่อนไข่เหรอ
เขา ม่อนไข่อันนี้ลูกกลมอันนี้ลูกลี
ว้าว
เฮ้ยมีได้กินด้วย
ดกมากค่ะ
กลางเมืองขอนแก่นปลูกได้
โอ้โห
นี่ไงลูกเขาหล่นกระรอก
กินด้วย
ดู
เขาแทะกินแบบ
อ๋อ
โอ้โหม่อน
เต็ม
ที่โล
ไข่
ละ80 บาททางขึ้นเขาค้อใช่ไหม
โอ้โห
อันนี้ป้าซื้อมาจากอุดรแล้วก็กินแล้วก็เนี่ยลูกเนี่ยค่ะต้นมัน
ไม่ใช่อะโวคาโดเหรอนั่น
เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่อาจจะเป็นม่อนไข่คุณนั่นแหละแต่เรา สภาพแบบนี้บ้านเราเป็นอะโวคาโด
อะโวคาโดอยู่ทางนี้ค่ะ
นี่
อ๋อเหรอคะ
ไอโกนิมานี่คืออะไร
เขียวหมื่นปีเดาเอา
เขียวหมื่นปี
เดาเอา
ใช่ใช่ค่ะ
มันหลายสายพันธุ์มากอะ
ใช่
แต่น้องกี้เลี้ยงสวยมากนะ
ค่ะ
พุ่มใหญ่มาก
ด้วยเขาเรียกว่าด้วยสภาพแวดล้อมมันได้เนาะต้นใหญ่ทุกอย่าง
นี่ยังมีเลี้ยงแบบกระเด็นๆยังไม่ค่อยมีเวลาดูตรงนี้นะ
โยนไว้ทางนู้น
โยน
เพราะเยอะ
เสียบ
อย่าง
คุณกี้ใช้โยนนะ
หนูเสียบไว้แบบ
สำหรับท่านที่อยากได้ย่านดาโอนะครับและอยากเป็นหนึ่งในฉลากที่ผมจะสุ่มจับนะครับ
หนึ่งต้นท้วน
ให้ท่านคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับมาได้เลยนะครับนี่คุณอนุชถามว่าเลี้ยงเฟิร์นยังไงได้สวยขนาดนี้ครับน้องกี้ น้องกี้มีเคล็ดลับอะไรไหม
รด แบบรดน้ำเยอะๆแล้วก็ของหนูก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะหนูจะเป็นลงดินใส่ดินนิดหน่อย
มันชุ่มอยู่ ข้างบ้านอ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้ว
ใช้กาบมะพร้าวเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเติมดินไปนิดหน่อย
ใช่ค่ะ อันนี้เศรษฐีรวงข้าวค่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะ
ครับ
ไม่ค่อยมี
เป็นอโกรนี่มาก
ใช่ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
นี่เศรษฐีรวงข้าวนะครับ
ตอนที่ได้มาก็ในขอนแก่นก็ไม่ค่อยมีหนูก็เพิ่งมาแยกมีหลายมีกอ
ครับ
อ๋อมีหลายกอเหรอคุณติ๊กตาตื่นแล้วนะนี่มีหลายกอเหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี
น้องกี้โทษทีจบอะไรมานะคะเพราะว่าคล่องเรื่องต้นไม้มากกว่าพี่ติ๊กอีก
จบม.6
อ๋อไม่ใช่เกี่ยวกับ
<laughs>
ไม่เลยค่ะ
เกษตรเลยเหรอ
แต่คนชอบเป็นคนชอบ
แล้วก็เป็นคนชอบอ่าน
นี่สำคัญเห็นไหม
ชอบอ่านแล้วก็ต้องชอบจำเลยนะเพราะเราก็ชอบอ่านแต่เราจำไม่ได้
นี่ครับ
หนูก็จะชอบอันไหนที่หนูชอบหนูก็จะพยายามจำให้ได้มากที่สุด
ครับ
มีกระถางเล็กอ๋อแต่แบ่งได้เนาะ
นี่
มีเล็ก
ต้นนี้ไปเลยอ่ะ
ครับ
นี่
พี่ซื้อ
ต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้กำลังออกลูกว่าจะแยกเหมือนกัน
ครับ ทุกท่านพิมพ์มาเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะลุ้นย่านดาโอแล้วนะครับยังมีผลิตภัณฑ์ของแอปพายเคมนะครับ อีก3 รางวัลนะครับเป็นไซส์ขนาด 50 มิลลิกรัมนะครับ กระป๋องเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วจับรางวัลให้ทุกท่านด้วยนะครับ
ลูกเขาจะลูกประมาณแค่นี้
ไม่ว่าจะเป็นไตรซานไลนิ่งนะครับ ลามิน่านะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม
มี foreigner อยู่ตรงนี้ด้วย say
ว้าวฝรั่ง
hi with him ฝรั่งแคะ
<laughs> ฝรั่งแท้
แค่
hi
ใบเขาจะไม่โตไปกว่านี้
<laughs> How do you do?
โอ้อันนี้ตออะไรนะคะ
คุณนงนุชบอกว่า
แก้ว
คุณติ๊กคะเหลือให้นุชบ้างนะคะ
มาริวัน
<laughs> ต้องฟาดฟันกันหน่อยค่ะ
น้องกี้ขอเบอร์โทรอีกทีหนึ่งเผื่อคุณนงนุชจะติดต่อมา ค่ะ ค่ะ
094-282-6543
เพจด้วยไอ้เฟซด้วยเฟซชื่อ
นี่
ซุปตาชาแนล
ซุปตาชาแนลเป็นภาษาไทย
ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค ซุปตาชาแนล นี่
บอนกระดาษด่าง
อ่า
มีหน่อแล้ว
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแฟนๆมือเย็นทักถามมาบอกว่ามีเมาะป่าก้านลาย
เมาะป่า
เมาะป่าด่าง
มันเป็นกลุ่ม
กลุ่มอะโลคาเซียนี่แหละ
อะโลคาเซียนแหละใช่ไหมคะ
อ๋อไอ้ที่เป็นใบแบบยาวๆ
นะครับ ใช่
ที่เป็นคล้ายๆอันนี้
ครับ
ไอ้
อันนี้อะไรคะ
ม่วงเจริญไซส์กลาง
อ๋อม่วงเจริญมันเป็นไม้ที่สำหรับทำบอนไซอยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนั้นจะเป็นพันธุ์ใบใหญ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ใบกลาง
คุณสุภัตราบอก
กระถินค่ะ
ส่งข้อความมาถึงน้องกี้บอกว่าบ้านน้องกี้ต้นไม้บ้านน้องกี้สวยสมบูรณ์มากได้ไอเดียเลยค่ะประโยชน์มากเลยไลฟ์นี้ครับผม
พี่เจี๊ยบหรือเปล่าสุภัตรา
นี่กระถิน
พี่เจี๊ยบใช่ไหมพี่เจี๊ยบใช่ไหม
โอ้แต่กระถินธรรมดา
นี่ โอ้โห
แต่ควะโชโคน
นี่
เนาะ
รากบางแค่นี้
ครับ นี่ผม
ฐานรากเขาบาง
dolly เข้ามาให้เห็นนะครับกฐินนะกฐินริมรั้วนี่แหละ
บอนไซ
เป็นบอนไซ
แต่กว่าเขาจะได้ฟอร์มนี้นะ
ครับ
เขาต้องผ่านการดัด
ได้ เป็นหลายรอบเพราะว่าเขาจะอมรวดเร็วมาก
อมลวดแสดงว่ามันโตเร็ว
แล้วก็ยืดเขาจะยืดข้อเขาจะยืดไว
ครับ
อมลวดแล้วแก้ยังไงคะก็ต้องเปลี่ยน
ก็ เปลี่ยนแล้วก็ตัดออกเลยถ้ามันอมมากๆนะฮะ เหมือนต้นนี้
อืม
ต้นนี้10 ปีถึงเสร็จ เป็นต้นแรกที่
<laughs>
ตัวเองทำเองตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับหนูได้มาจากกิ่งเท่านี้
เริ่มทำตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะเริ่มสนใจต้นไม้
เริ่มจริงจังนี้ก็คือเพิ่ง2 ปีแต่ก็ย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วอ่ะบีโกเนียหนูซื้อแบบหมด 4-5 หมื่นแล้วก็ตายหมด
อืม
พอหลังๆก็เลย
เขาเรียกไม้ครู
ไม้ครู
เริ่มแบบว่า search ดูวิธีการปรุงดินดินควรอยู่ยังไงใช้ยังไงใส่ปุ๋ยแบบไหน
จ้ะ ครับ ก็เลยหลงมาเจอมือเย็น
มะเดื่อนี่มา
เราก็เลยมาบุกเที่ยวบ้านสวนน้องกี้
อ๋อ อย่างนี้
ครับ
ถามว่าทำไมคุณติ๊กมาเนาะถึงชวนมือเย็น
อืม ใช่
เพราะว่า keyword คำเดียวเลย ตั้งแต่ดูมือเย็นมาต้นไม้ผมสุขภาพดีขึ้นเยอะ
อืม
อันนี้แบบมือเย็นยิ้มจนถึงตอนนี้เอาไม่ลงแล้วนะครับ
แก้มแตก แก้มแตก <laughs>
มีเท่าไหร่ให้หมดหน้าตัก
ให้หมดเลยตัก นี่ดีมากๆที่มีอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยากให้เกิดขึ้นเนาะ ตอนแรกนัดพี่เจี๊ยบไว้ที่อัมพวา แต่เรายังไม่มีโอกาสไปเนาะ
ค่ะ ชาติหนึ่งแล้วพี่เจี๊ยบบอก
นี่คุณกี้ถือเป็นตอนแรกของมือเย็นมาเยี่ยมบ้านแฟนมือเย็นเนาะ
ค่ะ
นะครับ คุณติ๊กมาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ มา นี่
อันนี้งวงช้างงาช้างเหรอคะ
งาช้าง
งาช้างพลูงาช้างนะครับเลี้ยงง่ายเนาะคุณกี้นะ
แต่หนูเคยเกือบทำเขาตายเหลืออยู่ยอดเดียว
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ดีก็เปื่อยแบบว่าเปื่อยทั้งหมดเลย
อ๋ออาจจะน้ำมากไปเป็นไปได้
ก็เลยกู้กลับคืนกู้ชีวิตเขากลับคืนมาได้
ครับ เห็นไหมเนี่ยมีความสุขตรงนี้แหละ
โอ้ซานาดูใหญ่มาก
นี่นะ ใช่ดูดิ
ซานาดูใหญ่
อันนี้ลูกเขาต้นแม่เขาอยู่ทางนู้นยิ่งใบใหญ่
โอ้โห นี่คือซานาดูนะครับ
อ๋อที่เราผ่านมา
ใช่ค่ะ
แค่นี้ก็ใหญ่แล้วค่ะลูกสาวเขา
แล้ว โอ้โห
ตอนแรกตัดแสง
นี่อีพีไหมนี่
EP ค่ะ
อ๋อนี่ ไปนู่นเลยครับยาวเลยครับผม
ยาวขึ้นต้นม่อนไข่
ครับ
ทางนู้นก็จะมีที่อยู่แดดร้อย
นี่
เอาโพแดงไหมคะ
พี่เจี๊ยบบอกว่าแอบดูคุณติ๊กทุกวันเลยค่ะ
อะไรนะพี่เจี๊ยบว่าอะไรนะ
พี่เจี๊ยบบอกแอบดูคุณติ๊กทุกวันเลยไปดูโพแดงกัน
โพใบสีแดง
เดี๋ยวนะไม่
ฮะ
แอบโชว์บอนไซแบบ
ตรงไหนตรงไหน
คือทรงคุณค่ามาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
รู้ไหมต้นอะไร
ต้นอะไรครับ
ต้นเสียว
อ
ใช่ค่ะกระเสียว
อืย่านะอย่าหลอกพี่นะบ้านพี่มีต้นหนึ่งแต่ทรงไม่ได้ขนาดนี้
ม <laughs> โอ้สวยงาม
พี่ทำตอตายเขา
ต้นโพหนูก็เอามาทำ
สวยงาม
โพธรรมดาหนูก็ทำ
อ้วน
สวยสวยสวยต้องขออนุญาตคุณกี้นะครับผมจะต้องไปอยู่หลบอยู่ร่มเพราะว่า iPhone โดนแดดไม่ได้เลยครับ
อันนี้นีออนเขาก็ทำไอ้นี่คุณรุตคุณมือเย็น
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมใช่นีออนไหม
ใช่
ตัว
คะ
ค่ะมี
ไหนตัวไหน
นีออนเนี่ยปกติเป็นไม้พุ่มที่เป็นทำเป็นกำแพงนี้นะ
โอเค
แต่ต้นนี้เป็น10
ครับ
ปีแล้วแล้วหนูตอนเขามาใส่กับซากไม้
อ๋อตอนมาใส่แล้วก็ทำทรงให้มันได้นะ
ใช่ เนี่ยต้นเดียวกันทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โหงามงาม
เขา
คือ
ตอนมา
เขาไม่ได้ปลูกเป็นไม้
ครับ
เขาเรียกว่าตรงตามลักษณะนิสัยของเขาเนาะเอามาทำเป็นบอนไซ
ครับ
เพี้ยนเหมือนคน
เพื่อจะโชว์ทรงต้นทรงตอทรงอะไรว่าไป
อันนี้มะลิวัน
ครับ
นี่มัน
คือการทำบอนไซเนี่ยมันทำให้ไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราดูแลได้มองเห็นได้เนาะ
เครือมะลิวัน
นะครับ
อันนี้ชื่อเพราะชื่อมะลิวันคุณ
อืม
มันมีมะลิวันมะลิลามะลุลี
กี้บอก อ๋อที่ดอกสีขาวตะกี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตระกูลเจสมิน่าแน่ๆใช่ไหม
ครับ
ตระกูลมะลิเนาะคุณปีมือเย็น
ครับ
ส้มเสี้ยวใบเล็ก
นี่ มะลิวันคือต้นนู้นนะครับ
ต้นเสี้ยว
มะลิวันคือต้นนี้
ต้นนี้เหรอ
ใช่ค่ะอันนี้มะลิซ้อน
นี่คือมะลิวัน อันนี้มะลิซ้อน
อ๋อก็ทำเหมือนกันหรือว่าอันนี้ลงดิน
ลงดินไว้ของคุณแม่
อันนี้มะลิซ้อนนะครับไม่ใช่ครบซ้อนนะครับผ่าม
อันนี้อะไรคะ
ม่วงเจริญใบใหญ่
อ๋อม่วงเจริญ
เขาจะมี
เพิ่งเคยเห็นดอก
แต่ตอนเช้า
นี่ดอก
เออนี่ป่ะนี่ป่ะม่วงเจริญ
ใช่ใช่ใช่
ๆแต่น้ำระวังน้ำนะคะน้ำ
อันนี้ใบใหญ่นะ
อ๋อนี่ม่วง
ยาวมาก
ปกติเขาจะใช้ใบเล็กที่ทำเป็นบอนไซ
เจริญใบใหญ่ ม่วงเจริญใบใหญ่ชื่อดีมีมงคลเป็นอย่างยิ่ง เมื่อกี้เนี่ยอยากรู้จักต้นนี้เนี่ย
ใบแดงๆเนี่ย
ครับ
ต้นโพค่ะ
โพแดง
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 โพดำเอา <laughs> พี่โง่
<laughs> สเตทฟัน
มันมีโพแดงที่เป็นตระกูลเหมือนไมยราบอีกอันหนึ่ง
สเตฟัน
อ่า
เขาจะใบเล็กแล้วพอเอามือแตะใบเขาจะหุบ
นี่ครับคือโพแดงนะโพแดง งามแท้ นี่ผมสนใจตัวนี้
งามแท้
แฟนมือเย็นสงสัยว่าพยับหมอกมันเลื้อยสูงได้ไหม นี่คุณกี้ทำให้ดูเลยครับนี่
พุ่ม
เดี๋ยวเราจะไปยืนแบบเหมือนโฆษณาในคุณต้องยืนทางนู้นแล้วก็มองส่องมาอย่างนี้นะ
เออ
เห็นเหมือนแบบ
ผมต้องอยู่ร่ม
เป็นอย่างนี้เหมือนในต่างประเทศอะไรเห็นไหมที่เขาถ่าย
ๆเออ เออดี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 เพื่อนดีดีดี
นั่ง สวยขึ้น
<laughs> เอาเนี่ยคุณกี้ก็เอาขึ้นเนาะขึ้นเลื้อยขึ้นบนเลย
ใช่ สวย
เขาก็เป็นกึ่งเลื้อยอยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีสนยอดทองไหมทางนู้น
ใช่ค่ะ
โอ้
เยอะแยะมากมาย
กระถางใหญ่คืออะไรคะไอ้
กระถางใหญ่นี้คือตะแบก
ดิน กระแบก
โอ้นี่นี่
หนูขุดเองใช้เวลาขุดอยู่เดือนครึ่ง
ไปขุดที่ไหนคะลูก
ขุดที่ตรงนี้
อา
เพราะว่าตอนขึ้นมาเขามาแค่นี้
อ๋อ
เห็นอยู่แค่นี้
อ
อ๋อ
แต่ขุด
า
แต่ไปขุดข้างล่าง
ลงไปลึกลงไปอีกสอง
อันนี้คือตอเดียวเหรอ
ได้แบบนี้
ตอเดียวค่ะ
โอ้โฮ
นั่นก็ใช่ของเขาแต่คือตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นคนละต้นเลยตัดแยกมา
อ๋อ อืม อืม
ที่ลงได้
เขามีทั้งหมด8 กอ8
ครับ
แต่ก็ถึงหน้าออกดอกก็ออกดอก
ลำต้น
นี่
ยังไม่ออกค่ะยังไม่ถึงเลย
สนยอดทองนะครับ โอ้ เยอะแยะมาก
อ๋อ
นี่ยังมีอีกนะคุณติ๊ก
นั่นเห็นเต็มฟอร์มยัง
ไหน
นี่ขอกลับมาทางนี้ได้ไหมที่มือเย็น
ตรงไหนตรงไหนครับ
เพราะ กลับมาฝั่งนี้ค่ะ ไอ้ไม้เลื้อยเต็มฟอร์ม
อ่า
ฉลุเวลาหรือว่า นุ่น
อ๋อ ใช่ๆๆครับ
กับผนังเลื้อยนะคะ เห็นอยู่เนาะมีขีดมีอะไรนะไหลขาว
อืม
ไรขาวอีพีออมชมพูกระโหนก
อืม
อันนี้กระหนก
อันนี้
อันนี้สโนควีนธรรมดาน่ะเขาเรียกอะไรนะราชินีหินอ่อน
อา อา
ใช่ค่ะอันนั้นมรกตแดง
ครับ
ค่ะ
เอาไปไว้ร่มหน่อยดีกว่าคุณกี้
นั่นคือสนิม
เออ
แต่ใบเขาใหญ่ก็
แต่น่าจะได้แดดเช้าอย่างเดียวแดดบ่ายก็
ครับ อันนี้อีพีอย่างงาม
ขาว
ที่ด่างขาว
โอ้ นี่ไปดูกันต่อตรงนี้
ผักติ้วก็มี
นั่นเห็นไหม
ผักเม็กผักเม็ก
ผักเม็กผักเม็ก
ผักที่ว่า
อันนี้กำลังจะทำบอนไซมะกรูด
<laughs>
เปล่านะครับเพื่อแค่ควบคุมทรง นี่อยากให้ดูของคุณกี้นะ ก็ทุกท่านมาทักคุณกี้แล้วก็อ้อนคุณกี้ให้ชำเจ้าย่านดาโอนะครับ คุณกี้มีเยอะมาก
ได้ทำไว้หลุด
นี่มีตอน
ไป
ตอน
ด้วยมีตอนด้วยนะครับ
น่าจะตอนมั้งถึงจะเกิดนะ
ใช่ใช่ค่ะแป๊บเดียว
นี่
อ๋อเหรอไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานนะครับ
ก็ไอ้สองเซตนั้นน่ะคือตอน
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกที่ลงมือ
แต่คุณกี้เขามีปัญหาว่าสีมันไม่ออกคุณพี่มือเย็นมีคำแนะนำไหม
แดดอย่างเดียว แดดอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
แดดอย่างเดียว
แดดของหนูก็ไม่เป็นแดงเหมือนชาวบ้านเขาหรือเป็นเพราะหนูให้น้ำเขาเยอะไป
อาจเป็นได้ครับ มันจะต้องแบบสะเทินหน่อย คือให้เขาดูมีฟีลลิ่งของการหากินตามธรรมชาติบ้าง โอ้โห นี่เยอะแยะมากมาย โอ้
มะนาวด่างก็เพิ่งได้
นี่
มีพริกด่างหน้าบ้านมะนาวด่างข่าด่าง
เครื่องต้มยำมาแล้ว
โอเค คุณติ๊ก
จ้ะว่า
ช่วย บอกแฟนๆมือเย็นหน่อย เราจะติดต่อคุณกี้ได้ยังไง
มีเบอร์โทรเนาะตะกี้เอาอีก
ใช่
อีกทีอีกที
ขออีกรอบ
อีกที เราจะปิดคลิปแล้ว เพราะเรา ทางผู้ร่วมงานผมก็ตามมาแล้วนะครับว่า
094 282 6543
ครับ
แล้วก็เพจ
เฟซบุ๊กชื่อซุปตาชาแนลค่ะ
นี่ก็ติดต่อคุณกี้ได้เลย
ได้
นะครับ แล้วก็
ถ้าในขอนแก่นก็เดี๋ยวเอาไปส่งให้หรือก็มาเชิญมาที่บ้านเลยก็ได้
ค่ะนัดรับได้เลย
ดีนี่แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้เนาะในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ด้วยกันนะครับ
ที่เราถ่ายนี่แบบส่วนหนึ่งเนาะเพราะเราตาเราจะเห็นมากกว่ากล้องอยู่แล้วค่ะ
ครับ ใช่
ค่ะ
เนาะก็
ตรงนี้ก็จะเป็น
กัดแถวบ้าน
แวะ
กุหลาบ
โนนทัน
มาเยี่ยมคุณกี้ได้เลย
มามูลนิธิเด็กก็ซอยตรงข้ามกันเลยค่ะ
เจอ
ออกไปรับได้คุณพี่ออกไปรับได้
ครับ นี่นะครับ ย่านดาโอเอามาเลื้อยบังคับข้างบ้านน่าจะดีแน่นอนเลยครับคุณอนุชครับ
ตัดเขาบ่อยๆ
ครับนี่ อ่ะ สวัสดีแทนปิดรายการให้มือเย็นหน่อยนะครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้ก็คงแค่นี้เนาะเราจะส่งมือเย็นไป
ครับผม
<laughs> เรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย